แล้วอนาคตล่ะ เราสามารถกำหนดได้ไหมชีวิตเราจะไป เป็นยังไงอนาคตเรากำหนดได้ไหม ที่จริงมันกำหนดได้ทุกคนนั่นแหละ ถ้าเราเลือกที่จะทำนะถ้าเรารู้จริงๆนะรู้กฎแห่งกรรมจริงๆเข้าใจกฎแห่งกรรมจริงๆมีศรัทธาในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยเราจะเลือกเส้นทาง ชีวิตของเราเอง เราจะชอบไปทางไหนล่ะเราจะ ใช้เส้นทางไหนในชีวิตของเราจะไปยังไง เนี่ยถ้าเรารู้จักกฎแห่งกรรมแล้วเนี่ยเราเอาหลักนี้แหละเป็นเครื่องดำเนินชีวิต หลักกรรม มันมันก็ไม่ได้ซับซ้อนนะถ้าพูดถึงนะกรรมมันก็มีสาม สามประเภท กรรมจากการกระทำคือเขาเรียกว่ากายกรรม กรรมจากคำพูดเรียกว่าวจีกรรม กรรมจากความรู้สึกนึกคิดเขาก็เรียกว่ามโนกรรม กรรมจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะอาศัยมีเจตนา เจตนาเป็นตัวกระทำ คือเจตนาจะทำอะไรจะพูดอะไร ถ้ามีเจตนาเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยมันเป็นกรรมเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าเจตนาดีก็เรียกว่าเป็นบุญ เป็นกรรมดีเนาะถ้าเจตนาร้ายมุ่ง ประสงค์ร้ายนะ มุ่งทำลายล้างมุ่งเบียดเบียนอันนี้ก็เป็นเจตนาร้ายก็เป็นบาป นี่อันนี้มันเริ่มจากเจตนาเลยจุดจริงๆแล้วเริ่มจากเจตนา งั้นให้วัดวัดกันตรงนี้มันเป็นบุญ เอ่อเป็นบาปหรือบุญมากบุญน้อยมันจะมากน้อยขึ้นอยู่กับเจตนานะโยมนะ เออถ้าเราเจตนาที่จะทำอะไรสักอย่างถ้าเป็นเจตนาดีสมมติว่าเอออย่างเรามาปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย เห็นไหมมันมีเจตนามาก่อนที่เราจะขึ้นมา หรือว่าเราจะเดินทางมาอย่างเงี้ยเจตนามันดีก็เป็นบุญกุศล เห็นก็เป็นบุญตั้งแต่เราตั้งใจมานะนะถึงแม้ว่ายังมาไม่ถึงก็เจตนาก็ตั้งไว้ดีแล้วนี่ก็เป็นบุญตั้งแต่ยังไม่เดินทาง เมื่อได้มาแล้วได้ลงมือปฏิบัติอย่างเงี้ยมันมีการกระทำเกิดขึ้นเห็นไหม มีการกระทำทางกายเกิดขึ้นมีการกระทำทางวาจาเกิดขึ้น มันก็สอดคล้องกันหมดกายวาจาและก็ใจ เนี่ยสามอย่างเนี้ยเขาเรียกว่า มันเป็นประตูแห่งการทำคุณงามความดี เป็นช่องทางแห่งการทำความดีนะถ้าเจตนาดีมันก็พาให้ กระทำ หรือว่าพูดในสิ่งที่มันดีมีประโยชน์ อย่างนี้เราก็เลือกเส้นทางของเราได้แล้วเนี่ยเราก็ทำแล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้เราก็เลือกทำ